อุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า
กระย้อนมันถามหาแต่
มื้อนี้น้องอุ้ยกับพาพี่พาน้องเฮามาชมควายงามๆน้ำอ้ายอ้วนควายดอนอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้ไอ้อ้วนควายดอนเฮาก็เปิดราคา ควายแม่นางควายแม่สาว ให้พี่น้องเฮาได้รับชม แบ่งปันให้พี่น้องเฮาไปเลี้ยงน้ำจ้าเฮาไปเบิ่งน้ำไอ้อ้วนควายดอนกันเลยค่ะ ไปกันเลย ดีใจอ้วน
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็สิมานำเสนอควายแม่สาว
แมนเปิดอีกแล้วครับผมเปิดอีกแล้ว
เปิดให้พี่น้องเขาแบ่งปันให้พี่น้องเขา
เอาเอกสารกำกับมันไม่เพื่อนเบิ่งน้ำเบิ่งอีลูกอีพี่
บุ้ยมีเอกสารพร้อม อุ้ยพี่น้องอุ้ยให้เบิ้งหน้าเขาจ้าหน้าเขาแล้วเป็นไห้คักแน่พุ่น โง่เนาะ
แมน
กระบาลไงคักจ้า
ที่สุด
วงเขาดี
แมน
ดังกระโดง
เขาขั้นหัวหมูท้อง
จ้า
แมงกระเบี้ยจับตา
พุ่น
อ้องพาด อ้องพาด
อ่องคอก็ดีเด้จ้าพุ่น
แมนอ้องพาดนี่เพื่อนเอิ้นอ้องพาดขวนหัดไทย
จ้า
ขวนหัดไทยขวนจับส่วงความ
เบิ้งไทยดูบัดนี้ไอ้หลาอยู่ดูให้แม่เบิ้งไทยดู นี่โอ้ยหมันพร้อม
เอามานตัว
อุ้ยกกหางไหมพี่น้อง เมืองฟ้ามืออุ่ยกับกกหาง
บ่มันจังไดพี่ได้เอกสารแล้ว
มานพร้อมค่ะมานพร้อมแล้ว แข้งขาใหญ่มุกสันดีแท้ ถุงเท้ากับขาวเด่นชัดจ้าเบิ้งอ่างเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยถอยให้เบิ้งจ้า นี่เบิ้งลำตัวเพิ่นจ้าเบิ้งหน้าเขาเพิ่นเลยจ้านี่
แม่นครับผม
อุ้ยงามงาม
ฮะ
ควานเป็นตัวใด
พ่อมันน่ะ ลูกว่ากันนั่น โตโตเดียวกันกับกล้วยข่อยลูกบักแสงอาทิตย์ไหม
โอ้
ลูกเจ้าแสงอาทิตย์
เจ้าแสงอาทิตย์พี่น้องไปพิมพ์เบิงเด้อบ่ธรรมดาเด้อลูกคันว่าเจ้าแสงอาทิตย์เนี่ย
แม่น นี่แหละลูกเจ้าแสงอาทิตย์
โถโถโถ
ลูกเจ้าแสงอาทิตย์
โอ้ทับ พอพอพันธุ์ที่ทับไว้เด้บัดที่นี่
เจ้าท้องดำครับผม
เจ้าทองดำเนาะ
แม่นนี่
เจ้าทองดำสายเลือดทองตีนโต
ครับ
ของพ่อออดบ้านท่าเสี่ยวเฮา
ของพ่อออด อันนี้เอกสารแห่งชัดเจนควยพญาทองแดงบ้านโพธิ์เพก
จ้า จ้า โอ้
เออนี่ควยพญาทองแดง
จ้า
เห็นส่วนเห็นเนียน
นี่ สุด
มาตรฐานเลยเนี่ย
คือคือแม่นี่เป็นควายของ
พ่อตาทองแดงครับ
พ่อตาท้องแดงอยู่บ้านพ้นเพกจ้า
ถูกต้อง นี่
นี่
เป็นปันให้เพิ่น
บัดนี้แม่สาวหน่อยตัวนี้แล้วซื้ออย่าง
ชื่อบัวขาวครับ
ซื้อบัวขาว นางบัวขาว
เมียน
แล้วก็สมซื้อบัวขาวอยู่ดิพี่น้องตากะเต้มแก้มกะจ้ำอ่องคอเด่นชัดจ้านี่
เมียนครับ เมียนถูกต้อง
อู้สะออนกับบานแล้วเนาะไอ้อ้วนเนาะ
เมียนเขาขั้นสนน้อย
จ้าอู้งามแหงว่ะ
สะออนนาเขาเบื้องนาเขาเบื้องคอคอปันคอค่อยตรวจถูกเดียว
จ้า แล้วอันไล่เพิ่นนั่นไหม
แมนครับไล่หนาไล่หลัง
ไล่หนาเพิ่นนี่กะคักจ้านี่
ครับแมน
ไล่หนาเพิ่นกว้างดี
ครับ
เดี๋ยวอุ้ยสิวนให้เบิ่งทั้งหลังอีกเจ้า นี่ท้ายเพิ่นจ้าบันท้ายเพิ่นนี่ก็ งามจ้านี่นี่คือบันท้ายเพิ่นจ้า บันท้ายใหญ่ดีแต่แค่หลังพี่น้อง
แค่หลังก็ต้องห่วงก็แค่หลังดีโพด
นี่แต่แค่หลังตากดีจ้า
ขนก็ดีเบิ้งเล็บให้เพิ่นเบิ้งเล็บเนี่ยพี่นางเล็บนี่แห้งดีหลายเล็บนี่
จ้า
สุดยอด
อ้าวเอาย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งเลย คุณ
เล็บเพิ่นนี่แห้งดีครับผม
โอ้ยจังหวะการย่างเพิ่นก็งามสะแหม
สูงร้อยสามสิบสี่อีกต่างหาก
สูงร้อยสามสิบสี่
แม่นครับ
ท้องแรก
ท้องแรก
แต่ว่าอากาศร้อนเราอยากไปเล่นน้ำแล้วเบิ่งทรงนี่
ท้องแรกทับวันที่สาม มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
สาม
นี่
มิถุนา
อ่านก็ได้
ได้สามเดือนแล้วจ้านี่
ครับเท่ากับมือตาออดเลย การันตีโดยตาออด
อืม
ครับ การันตีโดยตาออดเลยกล้วยแม่เนี่ย
ครับมั่นใจเลยจ้าเพราะว่า
แม่น
เบิ่งจาก กิมเพิ่นเต้านมเพิ่น
แม่นครับ
ก็คือโอเคเลยจ้า
คือว่าพอมันจะเป็นรูปแสงอาทิตย์นะ
จ้าพ่อของอันบัวขาวนี่คือเจ้าแสงอาทิตย์
แม่นครับ
แล้วบัวขาวนี่ก็ตั้งท้องลูกของเจ้าท้องดำ
ครับลูกของท้องตีโต
จ้า
มีเอกสารครบครับผม เอกสารครบ เอาภาพนิ่งไว้ก่อนนะเอาเอาภาพนิ่งไว้ก่อน กำลังดีกำลังดี กำลังดีดีบ่ เออเดี๋ยวดีบ่ ไว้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 ถ้าไปขึ้นหน้าปกตอนตอนโพส
สวยจ้าโอ้ยยางมึงไก่แห้งงามไรจ้าล้ำคิงเพิ่นบัดนี้เฮาเลาะเบิ่งสัดส่วน เบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งความโดดเด่นของเพิ่นแล้วพี่น้องเฮาอยากฟังราคาบัดนี้อ้วน
ราคาเดี๋ยวครับผม
จ้า
แปดนิดนิดนี่แหละครับผมโทรมาโหลดแปดแปดนิดนิดนี่แหละ
แปดนิดนิด จ้า
ครับคุยกันได้
คือแปดสิบน้อยๆแปดสิบนิดนิด
แปดทิศนิดๆก็เพราะว่ามันมันมันมีสายเลือดก้อยแม่เนี่ยมันมีสายเลือดมันพัฒนามาแล้วเขาที่ได้เอามันไปพัฒนาอีกเพราะว่ามันพัฒนามาแล้วเนี่ย
จ้า จ้า จ้า
ครับแขวคู่เบิ้งแขววะ
เอาเบิ้งแขวนะพี่น้องเขาเบิ้งแขวเนี่ย
นี่แหละเบิ้งแขว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนเบิ้งให้
ครับผมฟันแท้หนึ่งคู่ครับผมเห็นไป้
โอ โอเคเลยเด่นชัดเลยจ้ะ
เนี่ย คุณให้เบิ้งฮอดแขวบ่เป็นลิงเป็นข้างคุ้ยอ่ะ
โง่เนาะ
โอ้เพิดตอนนั้น
แปดสิบนิดนิดนี่สามารถต่อรองได้บ่
ต่อรองได้
ต่อรองได้เออ
ผมมีปัญหาครับผม
บัดนี้ไอ้อ้วนเขาเป็นคนที่เว้าง่ายจ้ะพี่น้อง
แมนครับ
โทรกิงกลางกันเข้ามา อยากให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงจ้าอยากแบ่งปัน
อัตลักษณ์ชัดเจนแมงกระเบี้ยสองตัวหุ่นเบิ้งแมงกระเบี้ยเลย
จ้า
แมงกระเบี้ยสองตัวครับเห็นบ่เห็นแมงกระเบี้ยบ่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งจากตาแต้มเพิ่นเลยจ้านี่ทั้งสองฟางจ้าแล้วก็มี
เออ เออ เออแมน
มีแก้มจำ
แมงกระเบี้ย
แล้วก็ไต่ค้างเพิ่นอีกจ้า
เออ อันแมงกระเบี้ยอยู่ตานี่มันมีสู้ตัวดอกแต่ว่าอยู่ใต้มันมีสองตัว
จ้า แมน
แมงกระเบี้ยสองตัวครับผม
ฝุ่น อยู่ไต่ค้างเพิ่นนี่ชัดเลยจ้านี่
ปากงามครับปากงามดังงามดังแปะเบิ้งดังหูดังเขียวเบิ้ง
จ้า
ดังหูแมงเงานี่นี่ล่ะโบราณมันดังหูแมงเงานี่เบิ้งเอารถนี่ นี่ครับผม
งาม
ขนบ่ต้องตีไล่หน้าไล่หลังตรวจคือควายตรวจนะครับ
อ้วนโอ้ย เพิ่นสะอวนกล้องนี่เนี่ย เอาไอ้อ้วนเบอร์โทรเบอร์โทรให้พี่ให้น้องเขาเนี่ย
ผู้ใด เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกคนเนาะ ผู้ใดพลาดจากแม่คำแพงเอาแม่นี่จังก็เอาแม่คำแพงไปอีก
โอ้ยคัก
เนี่ยผู้ใดพลาดจากแม่คำแพงอ่ะ ครับ ตะกี้เพิ่นบอกว่าขายผมจะเอามาใส่คู่กันกับแม่คำแพงเพิ่นบอกว่าขายตะเกียบ
อืม จ้า
เพิ่นหัวก็ว่าขาย
ผู้ใดพลาดจากแม่คำแพงกับมาหาน้องบัวขาวได้เลย
แต่ว่ามองมองควายแม่นี่ที่ดีก็แม่คำแพงก็คือ ความสูงของเราสูงกว่าแม่คำแพง
จ้า เราสูงร้อยสามสิบสี่เนาะ
แม่นสูงร้อย
โอกาสที่สิสูงยังมีอีก
มีครับผมซั่วลูก ซั่วออกลูกซั่วลูกเขาท้องนี่ อันนี้บ่แม่นอย่างนี้คือทอดแม่ดินี่เอาหนีจากแม่มาคือทอดแม่ดินี่
อืม แม่เราก็สิตัวใหญ่ไถอ้วน
ฮะ
แม่เราตัวใหญ่บ่
แม่ก็ร้อยสามสิบ สามสามสิบสี่แม่เพิ่นเป็นตัวเล็กๆกว้างๆไหม
อืม
แม่เพิ่น
เราก็สิสูงใหญ่ได้พอแล้วเนาะ
ครับแม่น
เอาเบอร์โทรให้พี่ให้น้องเขาแน่
ศูนย์เก้าแปดครับ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ดแปดครับผม
จ้าโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้า
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ แต่ว่าเอาพุ่นว่าเอาพุ่นว่าผมว่ามันสิบ่โดนล่ะ เนี่ย
จ้า เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้าว่า ควายแม่นี่อายุบ่ทันได้หลายอายุจากปีก็ไอ้อ้วน
นะครับ สองปีหกเดือน
จ้าสองปีหกเดือนก็คือฟันแท้หนึ่งคู่
หนึ่งคู่
จ้าตั้งท้องแล้วสามเดือนจ้าพี่น้อง
แม่นสามอะไรวงไว้ดู
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาจ้ะสามเดือนเต็มเป๊ะเลย
สามเดือนเต็มครับต้องได้สามเดือนเต็ม
จ้ะ อุ้ยเรากินหญ้าดีคักไหม
ที่น่าดี
เอาพี่น้องน้องอุ้ยก็ฝากเด้อจ้าฝากติดตามจ้าฝากกดไลค์กดแชร์จ้าผู้ใดอยากได้ควายแม่สาวแม่นางสาวทองทองแรกจ้านี่ทองเจ้าทองดำจ้าเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาเอาเข้าไปสู่วงการควายงามได้จ้าเพราะว่า
ลูกเจ้าแสงอาทิตย์บอกคนนี้ว่าลูกเจ้าแสงอาทิตย์
จ้าแล้วก็คือลูกเจ้าแสงอาทิตย์นี่คือความหนาเป็นอ่างลึก
แมน
แล้วก็
ขนดี
เนื้อหนังดีจ้าคนดี
เนี่ยขนขนเหียน ตะคากหลังคูบงามบัดนั้นยังคูบ
เอาไป เอาไปใส่อันพอใหญ่ๆเพิ่มไปอีก
แมนครับ
ก็คือได้พัฒนาแบบเต็มที่แล้วจ้า
คูบก็ดี
จ้า
คูบหน้าคูบหลังได้หน้าได้หลังดีเพราะว่ามันมีประวัติแต่กล้วยแม่นี่คันคันตัวใดมีประวัติผมก็บอกว่ามีประวัติ
จ้า
คันตัวใดมันบ่มีประวัติผมก็บอกว่ามันบ่มีประวัติบ่มีเอกสารแต่ว่าตัวนี้มันมีเอกสาร
จ้า
ครับผม ไว้ตัวนี้มีเอกสาร
มีเอกสารครบ หูจักฮอดเล่าฮอดกอว่าเพิ่นมาจังใดแบบใดพร้อมจ้า
<laughs> ซื้อแพงเลยครับผมมันก็ให้เบิดเด้
จ้า
ซื้อแพงเด้
อู้ยแต่แม่นสะอ่อนเนาะเอ้า
เบิ่งเล็บเบิ่งพี่นางให้เพิ่นเบิ่งเล็บดีๆแน่นี่ผู้ใดก็ว่าถามเบิ่งแต่เล็บเอาเบิ่งคักๆเล็บบาดนี่
นี่ นี่จ้าเล็บเอาอีลายืนตรงๆยืนตรงๆยืนตรงๆให้เพิ่นเบิ่งดูเร็ว
เอาเอาปานใดเล็บอ่ะ เอา เอาปานใดเล็บบาดนี่ นั่น
เออนี่อ่าเล็บนาเด้อจ้านี่
อืม
นี่คือเล็บนาเดี๋ยวเบิ่งเล็บหลังจ้า
ไม่ได้อยู่
นี่เล็บหลังจ้า เล็บหลังแข้งขา งามสวยจ้าท่ายดีจ้า จ้าพี่น้อง น้องอุ้ยกับไอ้อ้วน ก็ได้มาเปิดราคาน้องบัวขาวให้พี่ให้น้องเขา ได้รับชมได้แบ่งปันไปให้พี่ให้น้องเขาไป พัฒนาควายไทยต่อไปอีกจ้ะ
ครับผม
เมื่อนี้น้องอุ้ยกับไอ้อ้วนควายดอนกับสิได้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ใดมักฮักน้องบัวขาว
ครับผม
อยากได้น้องบัวขาวไปเลี้ยงกะอย่าลืมโทรกิ้งก้างเข้ามาหาไอ้อ้วนควายดอนเฮาด้วยจ้าฝากว่าโทรในไอ้อ้วน
ศูนย์เก้าแปดครับผม หนึ่งศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ดแปดครับผม
จ้าเดี๋ยวอุ้ยสิเอาเบอร์โทรไอ้อ้วนไว้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะจ้ามื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า
ครับผม ครับผม
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผม